ต่อจากนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ นะทำสมาธินะ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่ง เข้าสู่การ เจริญจิตตภาวนา การสวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ นะ108 จบที่เราท่านทั้งหลาย ได้ตั้ง แรง อธิษฐาน แรงปรารถนา กำลังของบุญ กำลังของ สติ กำลังของบารมี กำลังของมนต์มหาจักรพรรดิ กำลังของหลวงปู่ทวด กำลังของหลวงปู่ดู กำลังของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ด้วยบารมี ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ขอกำลังบารมี ทั้งหลายทั้งปวง ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ สาธยายมนต์ ขอกำลังครูบาอาจารย์ อันมีหลวงตาม้าเป็นที่สุด ให้เราท่านทั้งหลาย ได้อธิษฐาน บุญ กุศล ที่เกิดจากการตั้งใจ ความศรัทธา ที่แน่วแน่ ที่มุ่งมั่น กับการ สวดมนต์ วันนี้ เราท่านทั้งหลาย ได้ถือนิมิตหมายอันเป็นมงคล วันอาทิตย์ ที่ 7 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ถือว่าวันนี้เป็นวันปฐมฤกษ์ ของปีพุทธศักราช 2564 ทางวัดพิชัยญาติ ได้จัดมีพิธี ถวายผ้าห่ม องค์พระประธาน อันมีพระนามว่า สมเด็จพระสิทธัตถ์ พระพุทธเจ้า หรือหลวงพ่อสมปรารถนา ในวันนี้ในภาคเช้าที่ผ่านมา และเหล่าท่านทั้งหลาย ก็ได้หล่อล้อม ดวงใจ เป็นหนึ่ง ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อมนต์บทมหาจักรพรรดิ ได้ร่วมใจกัน สวดมนต์ในภาคบ่าย ขอกำลังบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อสมปรารถนา จงได้ประทานพร ความสวัสดี ด้วยอายุ ขอให้เราท่านทั้งหลาย ญาติโยม ศิษยานุศิษย์ วัดพิชัยญาติ ทุกคน ได้มีอายุไข ที่ยืนยาว วรรณะ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีผิวพรรณผุดผ่องใส มี ผิวพรรณ ที่เบิกบาน อย่าได้เศร้าหมอง ขอกำลังแห่งมนต์บทมหาจักรพรรดิ จงเป็นพลัง ให้ผิวพรรณท่านทั้งหลาย จง ผุดผ่อง สุขะ ขอให้สุขภาพ ร่างกาย ของท่านทั้งหลายญาติโยม ญาติธรรมทุกคน จงปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดใดๆ อย่าได้มาก้ำกาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความ สุขกาย และจงมีความ สุขใจ ด้วยบุญที่ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมใจกัน สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิในวันนี้ พระละ ขอให้ท่านทั้งหลายญาติโยม จงมีพละกำลัง เหนือสิ่งอื่นใด และจงมีพลัง แห่งการทำความดี และจงมีพลัง แห่งความศรัทธาในพระรัตนตรัย และจงมี พลัง จิต ให้เข้าถึง ธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้า ให้มีพลังแห่งดวงจิต ที่ผุดผ่องผ่องใส ให้ไร้ปราศจาก สิ่งที่ ทำให้เรานั้น เศร้าหมอง จงมีพลังกาย จงมีพลังใจ ให้ขับเคลื่อน กุศลความดีต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด นึกสิ่งใด ขออำนาจแห่ง คุณพระศรีพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ อำนาจแห่งบารมี ขององค์สมเด็จ พระสิทธัตถ์พระพุทธเจ้า หลวงพ่อสมปรารถนา องค์พระประธานในพระอุโบสถ จงได้ประทานพรความสมปรารถนา ดังที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทุกประการ ขออำนาจแห่งคุณ บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ ทุกๆสมัย ขอให้เราท่านทั้งหลาย ผู้จะกระทำการงานสิ่งใด ในผืนปฐพีนี้ ขอให้ บุญกุศลอำนาจบารมีของ บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า จงได้อำนวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ชัยชนะ และจงมีแต่ความสำเร็จทุกประการ ขออำนาจแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก อีกทั้ง ทวยเทพเทวดา เทวดาประจำกายของเราท่านทั้งหลายทุกคน จงมีฤทธิ์ จงมีเดช จงมีอานุภาพ ด้วยกำลังของบุญ ที่เราท่านทั้งหลายทำ และอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทวยเทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล จงได้ประทานพร ให้ญาติโยมญาติธรรมทุกคน จง มีแต่ความเจริญ ในหน้าที่การงาน อย่าได้อด อย่าได้อยาก อย่าได้ ยาก อย่าได้จน ขอให้พบแต่ความมั่งมี ขอให้มีแต่ความสีสุข ขอให้มีแต่เงินทอง ขอให้มีแต่ความร่ำรวย อุปสรรคใด อย่าได้ขัด อย่าได้ขวาง ด้วยอำนาจบุญ ที่เกิดจากการสวดมนต์ในวันนี้ ความดีที่เราท่านทั้งหลายทำ ไม่เคยทำร้ายบุคคลอื่นใครเขา ความดีที่เราทำ เป็นความดีที่มีเมตตา เราแผ่ บุญไปยังอัน บุคคลอันเป็นที่รัก อันมีบิดา มารดาเป็นต้น ใช้ความจริงใจ ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำ ใช้กำลังใจ ที่เราท่านทั้งหลาย ได้อดทน ใช้การให้เป็นธรรมทาน แล้วเราท่านทั้งหลายจะไม่ตกต่ำ ไม่อับจน ความสุขในชีวิต ของคนเหล่านั้นไม่เท่ากัน ทำเหมือนกัน อธิษฐานเหมือนกัน สวดมนต์เหมือนกัน ภาวนาบทเดียวกัน แต่แรงบุญ ของแต่ละคน บารมีของแต่ละท่าน ความตั้งใจ และ ความศรัทธา ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นความสุขในชีวิตนั้น ก็ไม่เท่ากัน ทำเหมือนกัน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เหมือนกัน คิดเหมือนกัน แต่วิธีทำนั้นต่างกัน และหัวใจก็คนละดวงกัน จึงไม่เอาหรือจึงไม่ควรเอาชีวิต เรา ไปเปรียบเทียบ บุคคลอื่นกับใครเขา แต่จงทำชีวิตของเรา ให้ดีที่สุด ดีที่เราจะทำได้ ดีที่เราจะทำไหว ดีที่สุดของเรา เมื่อเราท่านทั้งหลาย คิดดี พูดดี และทำดีแล้ว ก็ขอให้ญาติโยมญาติธรรมทุกคน จงมีความภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเรา ทำ ในวันนี้ เพราะเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจไว้ดีแล้วว่า สิ่งที่เราทำในวันนี้ คือความดี สิ่งที่เราปรารถนาดี ส่งบุญไปคือความจริงใจ สิ่งที่เราเอาชนะความท้อ สิ่งที่เราเอาชนะอุปสรรค เพราะเรามีกำลังใจ สิ่งที่ทำให้เราไม่เคยตกต่ำ เพราะเราเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน